วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ ในการก้าวผ่านการไต่ rank Arena ในช่วง Master 2 ขึ้นสู่ Master 1 นะครับ ซึ่งถือเป็นช่วงที่ยากที่สุดในการไต่ rank Arena แล้ว เพราะว่าในช่วงระดับ Master 3 ลงไปนะครับ เพื่อนๆจะได้แต้มในการชนะนะครับ สูงกว่าแต้มในการแพ้ประมาณ 2 เท่า ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ช่วงประมาณ ถ้าเกิดชนะประมาณ 6 7 8 อะไรช่วงนี้นะ ก็ถ้าเกิดชนะคนมากๆก็จะได้สูงถึงบางทีก็ 10 ถ้วยนะครับ แต่แพ้ก็คืออยู่ที่ประมาณ-3 -4 อะไรช่วงนั้น เพราะฉะนั้นก็คือแค่ ชนะมากกว่าแพ้สัก 50% ก็ สามารถไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วง Master 2เนี่ยเป็นช่วงที่นรกที่สุดแล้ว เพราะว่าอัตราการได้แต้มของการชนะอยู่ที่ประมาณ 4-6 แต้มเท่านั้นเอง ในขณะที่เวลาแพ้ทีนึงอ่ะก็เสียประมาณ 4-5 แต้ม ซึ่งมันใกล้เคียงกันมาก หมายความว่าถ้าเพื่อนไม่สามารถทำทีมที่มีอัตราชนะประมาณ 70-80% ได้ เพื่อนๆแทบจะไม่สามารถก้าวผ่านในช่วง Master 2 ขึ้นสู่ Master 1 ได้เลยนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่าในช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลักๆแล้วเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีทีมที่ใช้ในการไต่ rank ที่ดีพอสมควร แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าในซีซั่นนี้นะครับ หลังจากอัปเดตมาเนี่ยเป็นช่วงที่ สายฟรีสายเติมน้อยอาจจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพของทีมแตกต่างกับทีมระดับ rank บนๆนะครับค่อนข้างมากเลย ทั้งในส่วนของดาวปลุกพลัง candy วิเศษ นะครับ ดังนั้น เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้ว ผมไม่เคยแนะนำทีม ให้เพื่อนๆเป็นทีม meta เลย ทีม meta ปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับ ก็พวกฟินองเซียไวเบอรี่นะครับ แล้วก็ตัวหลักที่มี candy ทั้งหมดอย่างเช่นเอสเปรสโซ่แวมไพร์แล้วก็มันม่วงนะครับ มีแจมๆเข้ามาบ้าง ที่ผมไม่อยากจะแนะนำเพราะว่าการที่เพื่อนๆทำ meta ไปชนกันด้วยทีมลักษณะเดียวกันนะก็คือการปั้นเอสเปรสโซ่แวมไพร์ candy หรือว่าฟินองเซียดาวปลุกพลังสูงๆนะครับ คำถามก็คือว่าเพื่อนๆจะเอาทีมเดียวกันที่ประสิทธิภาพทั้งดาวปลุกพลัง candy ค่าพลังต่างๆนะครับต่ำกว่า rank บนๆอ่ะเพื่อนๆก็ไม่มีทางที่จะไต่ rank ขึ้นไประดับสูงๆได้อยู่แล้ว ผมเลยมักจะแนะนำทีมที่เป็นลักษณะของ การแก้ทางเป็นหลักนะครับ อย่างล่าสุดก็จะเป็นแก้ทาง S Vampire ใช่ไหมครับ ที่ผมแนะนำไปเป็นลักษณะของทีม summon ทีนี้อันนี้ผมมาทำล่าสุดนะครับ ผมทำเป็นลักษณะของทีมแก้ทางแบบใหม่แล้วนะครับ โดยทีมหลักก็จะคล้ายๆของเดิมนั่นแหละก็คือเป็น 2 ตัวหลักเป็น summon นะครับ หอยกับน้องแกะ แล้วก็จะมีฉลามเหมือนเดิมนะครับ ฉลามนี่รู้ๆอยู่แล้วว่าใช้ในการเจาะแถวหน้า แล้วก็มีบราวน์เหมือนเดิม บราวน์เนี่ยจะใช้ในการกระโดดไปรับ damage จากแวมไพร์นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ เพราะว่าจังหวะการโดดถ้าไม่พอดีก็ สองตัวหลังก็ตายอยู่ดี แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็นตัวครันช็อกโกชิพเข้ามา แล้วก็เพิ่มเป็นสมบัติ summon เพื่อให้ summon ช่วยกันเจาะแถวหน้านะครับจริงประสิทธิภาพของเดิมก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้ผมมาปรับแก้นิดนึง เพราะว่าจะไปชูจุดเด่นให้กับบราวชูก้านะครับ ซึ่งเป็นตัวเจาะแถวหน้าเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องมีการเพิ่มความเร็วโจมตีเข้าไปใน ระบบด้วย ซึ่งของเดิมจะเป็นสมบัติ summon ซึ่งทำให้บราวชูก้าใช้ประสิทธิภาพในการสลายแท้งนะครับ ซึ่งลดเลือดแถวหน้าน่ะสูงสุดถึงประมาณ 40%ถ้ายิงได้เร็วพอนะ แล้วก็ฉลามสูงสุดประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วคือเจาะแถวหน้า 2 ตัวนี้ แล้วก็ยังคงใช้ summon หอยกับแกะช่วยกันเจาะเหมือนเดิม ผมตัดคันช็อกโกชิพออกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นเอสเปรสโซ่เข้ามาเพื่อใช้ในการดึงจังหวะนิดนึงทำให้จังหวะการป่วนไฟนะครับ มีจังหวะให้เราสามารถหาช่องในการโจมตีกลับ แล้วก็บางทีก็บางจังหวะก็จะหยุด skill หรือว่าหยุดจังหวะการ โจมตีของแวมไพร์ได้บ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ก็คือแถมทีมแก้ทางปัจจุบันของผมนะท็อปปิ้งก็จะเป็น ลดเสียหายล้วนบาวชูก้านะครับ แล้วก็ ฉลาม แต่เดิมใช้ cool time ผมใช้เป็นลดเสียหายล้วนเข้าไปเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ยืนดึดนะ เพราะว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวเจาะแถวหน้าเป็นหลัก แล้วก็เอสเปรสโซ่ก็ลดเสียหายล้วนเช่นกัน หอยเหมือนเดิมนะครับ cool time 1ลดเสียหาย 4 ให้พร้อมลอง cool time 11.2%ขึ้นไป น้องแกะเปลี่ยนมาใช้เป็น cool time นะครับเพราะรู้สึกว่า ลดเสียหายไปก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ยังไงก็โดนแวมไพร์กัด 2 ทีตายอยู่ดีนะครับ ก็เลยเน้นให้ heal บ่อยๆ เรียกแกะบ่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ใช้ในการสู้กับทีมทุกชนิดที่มีแวมไพร์นะครับ แล้วก็2ทีมรองนะครับ ที่ใช้ในการเก็บแต้มกับทีมอื่นที่ไม่ใช่แวมไพร์ ผมลดเหลือ 2 ทีมแล้วนะ จากเดิมที่ทำทั้งหมด 4 ทีมใช่ไหมครับ ทีมรองจะมีทีมที่ใช้ในการจัดการ summon นะครับ ยังเป็นคันช็อกโกชิป แล้วก็ตระกูล summon ปุ้มปุ้ย หอย แกะนะครับ สมบัติ summon เหมือนเดิม เพิ่มตัวป่วนไฟนะครับ อย่างเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่นี่ใช้ได้หลายทีมมากๆนะ ถือว่าอเนกประสงค์ การใส่เอสเปรสโซ่เข้าไปนะครับ จะทำให้ตัว เวลาสู้กับทีม summon ด้วยกันอ่ะ summon อีกฝ่ายหนึ่งจะแทบไม่ได้ขยับเลยนะ โดนทั้งแรงดึงดูดแล้วก็ stun นะครับทำให้ทีม summon เรามีโอกาสชนะประมาณ 90-100%แต่ถ้าเกิดมีพวกไส้ในอย่าง ราชินีน้ำแข็ง อะไรพวกนี้นะ ใส่เข้าไปบางทีก็แตกได้เหมือนกัน แต่ก็โอกาสชนะถือว่าสูงนะครับ สมบัติก็ไม่ใช่สมบัติท็อปปิ้งก็เหมือนเดิมนะครับ คันเป็น โจมตี3 คี2นะครับเอสเปรสโซ่ลดเสียหายปุ้มปุ้ยลดเสียหายนะครับ หอยกับแกะเหมือนเดิม ทีมที่ 3 อันนี้ผมจะแก้เป็นรวมกันเลยนะครับ เมื่อก่อนผมจะแยกกันเป็นทีมที่ใช้ในการสู้กับสมบัติตีไวที่มีบราวน์นะครับ กับทีมที่เป็นพวกแท้ง2ตัวปิดตัวกลางอะไรพวกนี้นะครับ ที่ไม่มีแวมไพร์นะ ผมรวมเป็นทีมเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน ก็คือจะเป็นทีม summon แบบว่าใช้ฉลามพ่วงเข้ามานะครับเจาะแถวหน้าแบบเน้นๆไปเลย เพราะว่าเวลาเจอสับ2ทีมนั้นน่ะเราไม่ต้องกังวลว่าจะตัวหลักจะตายอยู่แล้ว แล้วก็เลยใช้ทีม summon แบบแผนเดิมนะครับต่อไปก็เหมือนเดิมตำรา summon นาฬิกา ครั้นก็ท็อปปิ้งชุดเดิมนะครับโจมตี3ขี้2ฉลามชุดเดิม ลดเสียหายล้วน แล้วก็ปุ้มปุ้ยลดเสียหายล้วน หอยแกะเหมือนเดิมนะครับ การย่อลงมาเหลือแค่3ทีอย่างนี้ครับทำให้เราแก้ทางทีมหลายๆแบบใน arena ได้ง่าย ทำให้เราเก็บแต้มได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่า ทั้ง3ทีมส่วนใหญ่ผมจะใช้ทีมที่สามารถปั้นดาวปลุกพลังได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ทั้งฉลามตัวเอสเปรสโซ่นะครับ แล้วก็ทีม summon อย่างน้องแกะ ปุ้มปุ้ยก็สามารถหาได้ในระดับ master ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีก็แค่บาวชูก้านะที่ตอนนี้ยังไม่สามารถหาหินปลุกพลังได้ ซึ่งอันนี้ผมที่3ดาวปลุกพลังมาเพราะว่าผมใช้ตัวที่เป็นกล่องแจกนะครับ หินปลุกพลัง epic ทั้งหมด4กล่องอ่ะ ก็คือยัดเป็นบราวชูก้าหมดเลยเพราะผมรู้สึกว่าทั้งบราวชูก้ากับฉลามเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆ2ตัวนี้ เป็นตัวที่มีความสามารถในการเจาะแทงนะครับ ซึ่งหาได้ยากและคิดว่าไม่ตก meta ไปอีกนานเลย เดี๋ยวก็จะไปตีให้ตูสัก 2-3 ทีมนะครับ เมื่อกี้ลืมเล่าไปก็คือตัวผ้าคลุมต้องให้ตก ความสามารถความเร็วโจมตีนะครับไปที่บาชูก้าฉะนั้นบาชูก้าออฟลองต้องมีความเร็วโจมตีด้วย อีกตัวนึงจริงแล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะ พอดีของผมมันไปตกที่เอสเปรสโซ่พอดี ก็ตีได้หมดทุกทีมนะครับที่มีแวมไพร์แต่ว่าอัตราชนะคือไม่ได้การันตีนะครับ ประมาณ 50-60% ไม่ได้มาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าระดับ rank บนๆนั้นค่อนข้างจะดาวแน่น candy แน่นมากๆนะครับ
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
ลองหนีดูสิคอมันแห้ง
แสงสว่างจงนำทาง
ไหวจาก
ไป
ฉันจะนำทาง
ไม่ดีเลย
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
แสงไฟดับลงแล้ว
วิญญาณ แห่งการพิทักษ์จะไม่ปราณี
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง
ขับนวลลาดปกป้องวิญญาณแห่งการพิทักษ์
ลองหนีดูสิก็คอมันแห้ง ก็คอมันแห้ง ลองหนีดูสิ
ปกป้องไว้ไม่ได้
ก็คอมันแห้งโชคไม่ดีเลย
เสียหายไม่น้อยเลย
ก็อย่างที่บอกนะครับอัตราการชนะไม่ได้สูงมากแล้วก็ทีมนี้ถือว่าดาวค่อนข้างแน่นนะอ้อลืมบอกไปทีมลักษณะแบบนี้นะครับเนื่องจากมีตัวเจาะแท้งถึง2ตัว แล้วก็ยังมี summon อีกนะครับ ทีมที่เป็นมันม่วงนะไม่ว่าจะเป็นทีมรูปแบบไหน2แท้ง3แท้ง4แท้งนะครับทีมนี้สามารถเจาะได้หมดเลยขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับ จริงๆก็เกือบชนะนะเมื่อกี้แพ้กันเฉียดฉิว อัตราชนะก็จะประมาณ 50-60% นะครับแต่ว่าผมไม่ได้พึ่งแค่ทีมเดียวไงก็เนี่ยอย่างถ้าเกิดผมเจออย่างทีม summon เนี่ยอัตราชนะค่อนข้างสูงเลยนะ ผมก็มักจะเลือก ใช้ทีมที่2นะครับในการตี ทำให้โอกาสชนะอยู่ที่ประมาณ 80-90% เนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะ ทำทีม summon ก็สังเกตง่ายๆนะครับมีสมบัติ summon แล้วก็มี summon ตั้งแต่ 2-3 ตัวขึ้นไปนะใช้ได้หมดเลย
ปุ้มปุ้ย พาฉันไปด้วย ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำแสงสว่างจงนำทาง
แสงไฟดับลงแล้ว ปุ้มปุ้ยเป็นเพื่อนที่เท่และแข็งแกร่งที่สุด
งั้นส่วนใหญ่ผมจะเก็บแต้มจากเวลาเจอทีม summon ซะมากกว่าทีมที่เป็น S Vampire ซะอีกนะครับ อีกสักทีมหนึ่งนะ
ขอให้ตะเกียงของฉันส่องสว่างไปยังทางที่ถูกต้อง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทางแสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
นวลลาด
ก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้น่ะ
ส่วนทีมที่3นะครับจะเป็นกรณีเจอกับทีมที่มีสมบัติตีไวนะครับผ้าคลุมตีไว ไม่ว่าจะเห็นบราวหรือไม่นะครับให้ตีต่างว่ามีไว้ก่อนนะทีมนี้ใช้ทีมนี้ตีได้เลย ก็คือทีมฉลาม summon นะครับ
ไม่ได้ออกโรงด้วยตัวเองแบบนี้มานาน
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ไว้ใจฉันเลย
แก้แค้นทุกสิ่ง
โตไวๆนะ
ปุ้ยช่วยด้วย แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
ว่ายปากไป
การวิจัยชั้นเลิศ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกแข็งแต่เป็นเสียงไว้ไม่ได้
เดี๋ยวจะลองตีให้ดูกันอีกสักทีมนะครับสำหรับทีมที่มีแวมไพร์
ไม่มีคำว่าถอย จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
ซัดให้กระจุยลองหนีดูสิลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง
ก็พอมันแห้ง
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ ลองหนีดูสิ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ก็พอมันแห้ง
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ ลองหนีดูสิพอมันแห้ง
แสงไฟดับลงแล้ว
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ลองหนีดูสิ
จะไม่ปราณี
ก็พอมันแห้ง
คำนวณพลาด
คอแห้งจัง
กองทัพของพวกเราแข็งแกร่งจริงๆ
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเล่าประสบการณ์การขึ้นจาก Master 2 สู่ Master 1 ซึ่งหลังจากขึ้น Master 1 แล้วนะครับ ชีวิตก็จะง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่าการเก็บแต้มก็จะเป็นแบบเดียวกับ ก่อน Master 3 นะครับ ก็คือการชนะจะได้แต้มสูง ตั้งแต่ประมาณ 8 แต้มจนถึงประมาณ 15 แต้มนะครับ แล้วแต่ความต่างของ rank Arena นะครับทำให้เราสามารถแพ้ได้ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับ ไม่ ยากเหมือนช่วงนรก Master 2 นะครับ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการอัปเดตตัวใหม่เข้ามานะ อย่างครีมยูนิคอร์นซึ่งเป็นสาย heal ที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะครับ ก็ต้องรู้กันว่าจะเปลี่ยน meta Arena ไปขนาดไหนนะครับ แล้วค่อยมาแนะนำทีมกันใหม่อีกทีนึงสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ